ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการรีวิวเชิงลึกของ Lexus NX 350h ปี 2025 รถ SUV Hybrid สุดหรูที่ผสมผสานความประณีตแบบญี่ปุ่นเข้ากับประสิทธิภาพที่ทันสมัย ซีรีส์ NX ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่แข็งแกร่งที่สุดของ Lexus ในตลาด SUV หรูขนาดกระทัดรัดและสำหรับรุ่นปี 2025 รุ่น 350h มาพร้อมการปรับแต่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่สร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Lexus NX 350h ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบที่โดดเด่นของ Lexus ด้วยกระจังหน้าแบบ spindle ขนาดใหญ่แต่มีการปรับรายละเอียดด้วยเส้นโครเมียมที่ดูหรูหราและเส้นสายตัวถังที่คมชัดขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์บางลงและดูดุดันมากขึ้นมาพร้อมไฟวิ่งกลางวันทรงตัว L อันเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ที่ให้ทั้งความสวยงามและการส่องสว่างที่ยอดเยี่ยม ด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ลงตัว เส้นซุ้มล้อหลังดูแข็งแรงขึ้นและล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ต ด้านท้ายมีไฟ LED แบบเส้นต่อเนื่องเต็มความกว้าง พร้อมกันชนท้ายดีไซน์ใหม่และสัญลักษณ์ไฮบริดเล็กๆ บอกถึงความประหยัดที่ซ่อนอยู่ Lexus ยังมีสีตัวถังเมทัลลิกใหม่ๆที่สวยสะดุดตาในทุกสภาพแสง ภายในห้องโดยสาร Lexus ยังคงให้ความสำคัญกับความสบายความประณีตและเทคโนโลยีล้ำสมัยภายในให้ความรู้สึกหรูหราสงบด้วยวัสดุแบบ soft touch เบาะหนังคุณภาพสูงและงานตะเข็บเย็บที่ละเอียดรุ่นปี 2025 ยังเพิ่มการเก็บเสียงที่ดีกว่าเดิมทำให้การขับขี่เงียบขึ้นพื้นที่คนขับถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย มีหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วตรงกลางมาพร้อมระบบ Lexus Interface เวอร์ชันล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงก็มีการปรับให้ตอบสนองไวกว่าเดิม เบาะนั่งด้านหน้าและด้านหลังให้ความสบายสูง รองรับสรีระได้ดีเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวางสำหรับรถ SUV ขนาดกระทัดรัดหลังคากระจกพาโนรามิกทำให้ห้องโดยสารโปร่งและสว่างมากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระก็เพียงพอและสามารถพับเบาะหลังราบเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ รายละเอียดเล็กๆ เช่นผิวสัมผัสของปุ่มควบคุมไฟ ambient ปรับสีได้และการจัดวางฟังก์ชันต่างๆ อย่างเป็นระเบียบแสดงถึงความใส่ใจของ Lexus ขุมพลังของ NX 350h ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับระบบไฮบริดของ Lexus ให้กำลังรวมประมาณ 240 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ eCVT และมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นมาตรฐานแม้จะไม่ใช่รถที่เน้นความแรงแบบสปอร์ต แต่การเร่งความเร็วก็ทำได้ดีเหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล จุดเด่นที่สุดคือความประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่ารถ SUV หรูทั่วไประบบกันสะเทือนถูกจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุม เก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดี และยังคงความมั่นคงเวลาเข้าโค้ง ด้านความปลอดภัย Lexus จัดเต็มด้วยระบบ Lexus Safety System บวก 3.0 ซึ่งมี Adaptive Cruise Control Lane Tracing Assist Blind Spot Monitor และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทุกระบบทำงานได้อย่างนุ่มนวลและไม่รบกวนผู้ขับ ราคาของ Lexus NX 350h ปี 2025 เริ่มต้นประมาณ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆกลางๆในช่วงนี้ และถ้าเพิ่มออปชันหรือเลือกรุ่นท็อปจะขึ้นไปอยู่ช่วง 50,000 ต้นๆ เมื่อพิจารณาสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราเทคโนโลยี ความประหยัดและความน่าเชื่อถือของ Lexus ก็ถือว่าคุ้มค่ามากในกลุ่มนี้ โดยรวมแล้ว Lexus NX 350h ปี 2025 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่มองหา SUV หรูที่ขับสบายประหยัดน้ำมันและยังคงมีความสวยงามและฟังก์ชันครบครัน แม้จะไม่ใช่รถที่เน้นความสปอร์ตสุดขั้ว แต่ก็ลงตัวทั้งดีไซน์ความสบายและเทคโนโลยีจนกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆจาก MPV AUTO GARAGE